สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะคะที่ช่วยในเรื่องของการบล็อกแล้วก็ burn ไขมันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัว Nutinol Coffee ตัว Nutinol Coffee เนี่ยมี 2 รสชาติด้วยกัน อย่างกล่องสีเขียวที่ชนถือนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว บาซิเลียน อราบิก้านะคะ เป็นกาแฟอาราบิก้ารสชาติดีนะคะ รสชาติกลมกล่อมเหมาะสำหรับคนที่ชอบทานกาแฟอยู่แล้ว แต่อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้จะเป็นกล่องสีเหลืองนะคะ ตัวนี้จะเป็น Classical Hazelnut ตัวนี้จะรสชาติหอมหวานมันเหมาะกับคนที่เพิ่งทานกาแฟใหม่ๆ หรือว่าไม่ชอบรสชาติความขมของกาแฟนั่นเองนะคะ จุดเด่นของตัว Nutinol Coffee นะคะ ตัวจุดเด่นเลยก็คือ 1 ตัวนี้เป็นกาแฟอาราบิก้าอย่างที่บอกค่ะ คาเฟอีนต่ำนะคะ เหมาะกับคนที่ยังไม่เคยทานกาแฟหรือว่าเริ่มทานกาแฟใหม่ๆ นั่นเองนะคะ ข้อ 2 ค่ะ ตัวนี้เป็นกาแฟผสมคอลลาเจนด้วย และเป็นคอลลาเจนเกรดคุณภาพนะคะ ที่สามารถทนความร้อนได้ถึง 120 องศา เพราะฉะนั้นสามารถชง Nutinol Coffee ในน้ำร้อนโดยที่คอลลาเจนไม่เสียคุณภาพไปนะคะ จริงๆตัวนี้นะคะชนแนะนำลูกค้าส่วนใหญ่ว่าก่อนอาหารมื้อเย็นเนี่ยอย่างน้อยนะคะ ครึ่งชั่วโมงสามารถทานได้ 1 แก้วก่อนเลย ส่วนมื้ออื่นก็แล้วแต่ตามสะดวกที่ใครอยากทานกาแฟเวลาไหนนะคะ เพราะที่สำคัญนะคะใน Nutinol Coffee เนี่ยจะมีสารสกัดจากฮูเดียค่ะ ตัวนี้จะเป็นใยอาหารด้วยนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยลดความอยากอาหารนะคะ มันก็จะทำให้เราสามารถทานอาหารมื้อนั้นได้น้อยลงด้วยนะคะ เป็นการควบคุมอาหารแบบธรรมชาติไปในตัวด้วย แล้วก็สารสกัดที่สำคัญใน Nutinol Coffee นะคะ ตัวแรกก็คือสารสกัดจากถั่วขาว สารสกัดจากถั่วขาวเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดการสะสมของไขมันใหม่นะคะ ถั่วขาวเนี่ยจะมีส่วนช่วยในกระบวนการนะคะ การเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล แล้วก็เอาเปลี่ยนน้ำตาลเป็นไขมันนั่นเองยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติเราทานข้าวไป1จาน สารสกัดจากถั่วขาวเนี่ยจะช่วยกำจัดแป้ง 66% ออกมากับอุจจาระค่ะ ส่วนอีก 34% เนี่ยจะเอามาเผาผลาญเป็นพลังงานใช้ในร่างกายนั่นเองนะคะ สารสกัดที่สำคัญอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะคะ กับตัวบล็อกในเรื่องของการบล็อกแป้งบล็อกไขมัน ในส่วนของตัว burn นะคะ สารสกัดที่สำคัญจะเป็นตัวของ L-Carnitine ตัว L-Carnitine นะคะจะช่วยดึงไขมันที่เราสะสมไว้ในร่างกายเป็นไขมันเก่านะคะนำมาเผาผลาญใช้เป็นพลังงานใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้หุ่นเรากระชับขึ้นเพรียวขึ้น firm ขึ้นนั่นเอง ใน ตัว Nutinol Coffee จะมี 2 ไซส์นะคะ ถ้าเกิดเป็นไซส์เล็กเนี่ยจะอยู่ที่ 10 ซองนะคะ แต่สำหรับตัว อาราบิก้าตัวนี้นะคะก็จะมี 2 ไซส์ด้วยกันก็คือจะมีไซส์ใหญ่ ตัวนี้จะอยู่ที่ 30 ซองนะคะ แล้วก็จะมีไซส์เล็กอยู่ที่ 10 ซองนั่นเอง